สืบข่าวรายงานอัปเดตล่าสุด ปิดฉากรัก ห้า ปีสำหรับคู่รักหญิงหญิง มิ้นท์มินทิตากับซินวี่ภาวิดาที่ล่าสุดวันนี้ สิบสี่ สิงหาคม หกสิบแปด ก็ได้ออกมาชี้แจง ยุติความสัมพันธ์ในฐานะคู่รัก ซึ่งเป็นการตัดสินใจแยกทางกันด้วยความเข้าใจของทั้งคู่ พร้อมขอบคุณกันและกันสำหรับช่วงเวลาที่ผ่านมา โดยซินวี่ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว มีใจความว่าเราสองคนมีเรื่องอยากบอกหลังจากใช้เวลาร่วมกันมา ห้า ปีเต็ม วันนี้เราตัดสินใจแยกทางกันในฐานะคู่รัก มันไม่ใช่การจากลาด้วยความเสียใจ แต่เป็นการเลือกด้วยความเข้าใจและความเคารพในกันและกัน เรารู้สึกขอบคุณกันมากสำหรับช่วงเวลาที่เคยมีร่วมกัน ทั้งรอยยิ้ม น้ำตา การเติบโต และความรักที่เคยแบ่งปันกันอย่างเต็มหัวใจ พวกเรายังเป็นกำลังใจให้กัน และยังมีความปรารถนาดีให้กันเสมอ แค่เปลี่ยนบทบาทในชีวิตของกันและกันเท่านั้น ขอบคุณทุกคนที่รักและสนับสนุนเรามาโดยตลอด หวังว่าทุกคนจะเข้าใจ ท่ามกลางเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ